สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลของเราวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องสกิลหนึ่งที่หลายคนก็สงสัยกันใน eFootball Mobile สกิล Gamesmanship ครับ เรามีรายงานเชิงลึกเกี่ยวกับสกิลนี้เลยนะฮะ ภารกิจวันนี้คือสกัดเอาแต่เนื้อเนื้อเลยว่ามันคืออะไรกันแน่ทำงานยังไง แล้วมันมีประโยชน์จริงไหม คุ้มค่าหรือเปล่าที่เราจะใส่ให้นักเตะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ตามนิยามทางการเนี่ยเขาบอกว่ามันช่วยให้นักเตะเรียกฟาวล์ได้เมื่อครองบอล แต่ถ้าไปคุยกับคนเล่นเกมจริงๆนะส่วนใหญ่จะมองว่ามันคือสกิลพุ่งล้ม นั่นนะครับ อารมณ์ประมาณเนย์มาร์ในสนามจริงอะไรอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ แต่ต้องเข้าใจก่อนนะคะว่ามันไม่ใช่การที่เรากดปุ่มสั่งให้นักเตะพุ่งล้มนะ มันเป็นสกิลติดตัวค่ะ เป็น passive skill ที่ทำงานเอง คือมันจะไปเพิ่มความน่าจะเป็นนะคะ ที่กรรมการ AI จะเป่าฟาวล์ให้ตอนมีการปะทะทำให้จังหวะที่มันแบบก้ำกึ่ม50-50 เนี่ย มีโอกาสได้ฟาวล์มากขึ้น ซึ่งหลายคนก็ชอบนะคะ เพราะเหมือนมันช่วยแก้เผ็ดกรรมการ AI ที่บางทีก็ไม่ค่อยเป่าลูกปะทะหนักๆให้ โดยเฉพาะไอ้ท่า shoulder charge ยอดฮิตเนี่ย โดนกันบ่อยๆ แล้วกรรมการไม่เป่าก็หงุดหงิดกันไป
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันเป็น passive เพิ่มโอกาสไม่ใช่กดใช้ แล้วไอ้กลไกจริง ๆ เบื้องหลังที่มันทำให้เรียกฟาวล์ง่ายขึ้นเนี่ย มันทำงานยังไงครับ มีอะไรซับซ้อนกว่านั้นไหม
อันเนี้ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากที่เราเจอมาเลยค่ะ คือมันไม่ได้เกี่ยวกับว่านักเตะต้องแกร่งมากๆนะคะ กลับกันเลย กลายเป็นว่านักเตะที่ใช้สกิลนี้ได้ดีที่สุดเนี่ย มักจะต้องมีค่า balance หรือว่าความสมดุลสูงมากๆ แบบ 90 ขึ้นไปเลยยิ่งดีค่ะ แต่ค่า physical contact หรือความแข็งแกร่งทางกายภาพกลับต้องค่อนข้างต่ำ อาจจะต่ำกว่า 75 หรือ 80 ด้วยซ้ำไปค่ะ
เดี๋ยวสิครับ สมดุลสูงมาก ๆ แต่แกร่งน้อยเนี่ยนะ มันฟังดูขัดขัดๆกันอยู่นะครับทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับ
คืออย่างนี้ค่ะ balance ที่สูงเนี่ยมันช่วยให้นักเตะยืนระยะได้นิดหนึ่งตอนโดนปะทะจังหวะแรก ไม่ใช่แบบโดนปุ๊บล้มปั๊บเลยทันที ซึ่งไอการยืนระยะได้แป๊บหนึ่งเนี่ยมันสำคัญที่ทำให้ระบบเกมมันรับรู้ว่า เออ มันมีการปะทะเกิดขึ้นจริงนะ ส่วน physical contact ที่มันไม่สูงมาก พอโดนปะทะแล้วมันก็จะล้มลงในลักษณะที่ AI มองว่า อันนี้มันดูรุนแรงพอที่จะให้ฟาวล์ได้
อ๋อ อ๋อ เข้าใจละ
ถ้าเกิดนักเตะแกร่งเกินไป อย่างพวกฮาลันที่ physical contact สูงมากๆ เนี่ย เขาอาจจะแบบเบียดชนะไปเลยไม่ล้ม หรือถ้าล้มก็ล้มแบบดูไม่สมจริง กรรมการก็อาจจะไม่เป่าให้
เข้าใจเลยครับ
เพราะฉะนั้นนักเตะโปรไฟล์อย่างเมสซี่ หรือเนย์มาร์ที่balance สูงลิ่ว แต่ตัวไม่ได้หนามากเนี่ย เลยเป็นภาพในอุดมคติของสกิลนี้เลยค่ะ
กระจ่างเลยครับ แบบนี้มันเห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลย ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญต่อมา ใครล่ะที่ควรจะมีสกิลนี้ กลุ่มผู้เล่นแนวรุกอย่าง ปีก กองหน้า หน้าต่ำ กลางรุก พวกนี้ดูจะเหมาะมากเลยใช่ไหมครับ เพราะพวกเขาเจอการปะทะในพื้นที่สุดท้ายบ่อยๆ การที่ฟาวล์ตรงนั้นเนี่ยโอ้โห โอกาสทองเลย ทั้งฟรีคิก ทั้งจุดโทษนี่มาเต็ม
ใช่เลยค่ะ ประโยชน์สูงสุดตกอยู่กับผู้เล่นแนวรุกแน่นอน เพราะฟาวล์ในโซนอันตรายมันเปลี่ยนเกมได้ แต่ก็มีประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่เหมือนกันนะคะ เรื่องการเอาไปใช้กับผู้เล่นแนวรับอย่างกองหลังหรือกลางรับนะคะ
ๆ เอ้าเหรอครับ ใช้กับกองหลังเนี่ยนะ เพื่ออะไรครับ
ก็เพื่อแก้ pressing สูงไงคะ หรือว่าตอบโต้พวกที่ชอบเข้ามาสแปม shoulder charge ใส่ในแดนเรา ข้อดีก็คือมันช่วยลดความกดดันได้ เรียกฟาวล์ในแดนตัวเอง เอาตัวรอดไปก่อน
อืม ก็น่าสนใจนะครับ
แต่ข้อเสียก็คือมันเป็นการเสียช่องสกิลอันมีค่าเป็นหนึ่งช่อง ซึ่งช่องนั้นน่ะ จริง ๆ อาจจะเอาไปใส่สกิลป้องกันที่มันจำเป็นจริง ๆ หรือมีประโยชน์สม่ำเสมอกว่า แล้วก็ต้องยอมรับว่าการได้ฟาวล์ในแดนตัวเอง มันก็ไม่ได้สร้างโอกาสทำประตูโดยตรงเท่าไหร่ด้วยค่ะ
ตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจจริง ๆ แสดงว่ามันก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นของทีมด้วยสินะครับ
ไม่ใช่ว่าเหมาะกับทุกคน ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ถ้าทีมเล่นแบบ possession game ที่เน้นการครองบอลต่อบอลไปเรื่อยๆ การที่กองหลังมี Gamesmanship ไว้เรียกฟาวล์บ้างตอนโดนบีบสูงๆ ก็อาจจะพอมีประโยชน์อยู่ แต่ถ้าเกิดเล่นสาย quick counter หรือ long ball counter ที่เน้นตั้งรับแล้วสวนกลับเร็วๆ การที่เกมมันต้องมาหยุดชะงักเพราะฟาวล์ในแดนตัวเองเนี่ย อาจจะเป็นการขัดจังหวะที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยก็ได้ค่ะ
อืม จริงด้วยครับ มันอาจจะไปขัดจังหวะสวนกลับของเราเอง แล้วถึงมันจะเป็นสกิลติดตัวทำงานเองก็จริง แต่พอจะมีเทคนิคอะไรไหมครับ ที่ช่วยกระตุ้นให้มันทำงานได้บ่อยขึ้น หรือว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้น
ก็มีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ที่ผู้เล่นเขาค้นพบกันนะคะ อย่างเช่น การเลี้ยงบอลแบบ finesse dribbling คือไม่กดปุ่ม dash ค้างไว้นะคะ เลี้ยงช้าๆ เนียนๆ หรือการใช้ตัวบังบอลแล้วรอให้คู่ต่อสู้เข้ามาชนจากด้านหลัง หรือบางคนก็ใช้เทคนิคแบบล่อแล้วหยุด คือเลี้ยงเลี้ยงมาแล้วหยุดกระทันหัน ให้กองหลังที่วิ่งตามมาด้วยความเร็วเสียจังหวะแล้วชนเราประมาณนั้นค่ะ
อ๋อ มีเทคนิคพวกนี้ด้วย น่าลองเอาไปใช้ดูครับ มีอีกเรื่องหนึ่งครับที่ได้ยินมาเหมือนกัน คือมีผู้เล่นบางคนรู้สึกว่าสกิลนี้มันไม่ค่อยขลังเหมือนเดิมแล้ว เหมือนโดน nerf หรือลดประสิทธิภาพลงไป เทียบกับเกมภาคก่อนๆ อันนี้จริงไหมครับ
ใช่ค่ะ อันเนี้ยเป็นเสียงสะท้อนจากผู้เล่นหลายคนเลยว่าประสิทธิภาพมันดู drop ลงจริง ๆ เมื่อเทียบกับภาคก่อนๆ แต่มันอาจจะไม่ได้เป็นเพราะตัวสกิลโดน nerf โดยตรงนะคะ อาจจะเป็นผลมาจากการปรับเปลี่ยน engine ของเกม หรือการปรับปรุง AI ของกรรมการให้มันฉลาดขึ้น ตัดสินได้ดีขึ้น ซึ่งพอ AI มันเก่งขึ้น เงื่อนไขที่สกิล Gamesmanship มันจะทำงานได้ผลเนี่ย มันก็เลยต้องเป๊ะมากขึ้น ต้องเป็นจังหวะที่มันชัดเจนจริง ๆ ว่าควรฟาวล์นะคะ เลยอาจจะรู้สึกว่ามันเกิดยากขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อย
อื ม เข้าใจได้ครับ พอ AI เก่งขึ้น มันก็จับทางพวกพุ่งล้มได้ดีขึ้นว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งก็อาจจะทำให้คนที่เคยพึ่งพาสกิลนี้มาก ๆ รู้สึกหงุดหงิดนิดหน่อย
โอเคครับ งั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่า Gamesmanship เนี่ย ตกลงแล้วมันเป็นยังไง สรุปแล้วมันไม่ใช่สกิลพื้นฐาน หรือสกิลสามัญประจำบ้านที่ทุกคนต้องมีติดทีมใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มันไม่ใช่สกิล must have ขนาดนั้น แต่มันเป็นสกิลเฉพาะทางที่จะทรงพลังมาก ๆ ถ้าอยู่กับนักเตะที่ใช่จริง ๆ คือนักเตะที่มีโปรไฟล์ค่าพลังเหมาะสม อย่างที่บอกไปคือ balance สูง แต่ physical contact ไม่ต้องสูงมาก แล้วก็ต้องอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ส่วนใหญ่ก็คือผู้เล่นแนวรุกนั่นแหละค่ะ และที่สำคัญคือต้องอยู่ในทีมที่เล่นสไตล์ที่มันเอื้ออำนวยต่อการใช้สกิลนี้ด้วย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าในทีมมีตัวยิงฟรีคิกคมๆ รออยู่แล้วนี่ ยิ่งน่าสนใจเลย
ใช่เลยค่ะ ถ้ามีพวก specialist ด้านฟรีคิกรออยู่ การได้ฟาวล์บ่อยๆ ในระยะอันตรายนี่คืออาวุธเด็ดเลย ทีนี้ก็มาถึงคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ไปคิดกันต่อค่ะ ในโลกของ eFootball เนี่ย ทรัพยากรอย่างพวก Skill Training Token มันมีจำกัด แล้วก็ไม่ได้หาง่ายๆเลยใช่ไหมคะ คำถามคือ การที่เราจะเลือกใช้ช่องสกิลอันมีค่าหนึ่งช่อง ให้กับ Gamesmanship ที่ผลลัพธ์มันอาจจะไม่แน่นอนนัก ทำงานบ้างไม่ทำงานบ้าง แทนที่จะเอาช่องนั้นไปให้กับสกิลอื่นที่อาจจะมีประโยชน์สม่ำเสมอกว่า หรือเห็นผลชัดเจนกว่า มันเป็นการเดิมพันที่คุ้มค่าจริง ๆ หรือเปล่า กับสไตล์การเล่นและเป้าหมายเฉพาะของทีมเรา
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยครับ ต้องกลับไปพิจารณาดูทีมตัวเองแล้วล่ะ ว่าต้องการสกิลนี้จริงๆไหม หรือมีสกิลอื่นที่เหมาะกว่า ขอบคุณสำหรับข้อมูลเจาะลึกวันนี้มากเลยนะครับ ได้ความรู้เรื่อง Gamesmanship ไปเยอะเลย